หนึ่งสองสามอ่ะครับป้าแจ๋วครับละครเรื่องนี้หลายคนจับตามองมากตั้งแต่คัดเลือกตัวนักแสดงเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ก็ใกล้จะได้ on air แล้ว
ก็ตื่นเต้นเพราะว่าคนดูคาดหวังเอาไว้เยอะไงพอคาดหวังเยอะเราก็เราก็เสียวใจตัวเองนะฮะว่าเราทำให้เขาได้ตามคาดหวังหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยเราไม่ได้ทำตามกระแสว่าเราอยากจะทำละครวายแต่บังเอิญเราไปอ่านนิยายของคุณปราบมาแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมาะแก่การเป็นละครนะมันเป็นละครที่เสริมสร้างความเข้าใจกันในครอบครัวที่มีลูกชายเป็นวายหรือมีลูกสาวเป็นวายเป็นเอาเอาว่าเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
อืม
แล้วก็ทำยังไงถึงจะเกิดการยอมรับกันได้ในครอบครัวระหว่างพ่อแม่และลูกเพราะฉะนั้นอันนี้เราถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
แล้วก็จุดเด่นของคุณปราบก็คือนิยายของคุณปราบเนี่ยมักจะมีการซ่อนเงื่อนฆาตกรรมลับลึกลับซับซ้อนอยู่ ซึ่งเราว่ามันเกินกว่าที่ละครวายใสๆจะมี เราก็เลยมีความรู้สึกว่าละครเรื่องนี้ มันมันน่าจะถูกทำจากนิยายเรื่องนี้ออกมาแล้วสนุกดีอ่ะก็เลยก็เลยนำไปเสนอช่อง ช่องก็อนุมัติ อนุมัติไม่ใช่เพราะเพราะอยากจะทำวายนะ แต่อนุมัติเพราะโดยเนื้อหาและเนื้อเรื่องของมันน่ะน่าทำ แล้วตอนที่เราจะคัดเลือกนักแสดงอ่ะเรามีความรู้สึกว่านักแสดงที่เคยเห็นอยู่แล้วเนี่ยพอมาเป็นตัวละครเนี่ยคนอาจจะไม่เชื่อเราต้องเลยต้องเลือกคนที่แบบว่า
ใหม่
หน้าใหม่หน่อยอะไรเงี้ยจริงๆเขาก็ไม่ใหม่หรอกเขาไม่ใหม่หรอกแต่ว่าเราก็ไปชุบตัวใหม่
จริงไม่ใหม่แล้ว อืมกับบทของน้องๆแต่ละคนอันนี้ถูกใจในตามบทที่เราวางไว้ไหมครับที่เราได้ไปศึกษามา
ถูกใจไหมครับ
ถูกใจไหมครับป้า
กดดันกดดัน ถูกใจถูกใจตัดต่อออกมาเรารู้เลยว่าเราตัดไปแล้วเออเราถูกใจเขาตรงไหนอะไรแบบนี้เรามีความรู้สึกว่าคนดูก็น่าจะถูกใจเด็กๆพวกนี้ด้วยเรามีความรู้สึกว่า ละครเรามันไม่ได้ จีนจีนอะไรขนาดนั้นแต่มันซึมซึมไปเรื่อยๆให้คนดูรู้สึกว่าเอ้ยอ๋อ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
ค่อยๆทีละนิดทีละนิดใช่ไหมครับ
ใช่
ครับอ่ะบทบาทของแต่ละคนเริ่มที่อินก่อนก็ได้ครับ
อ่ะ
อ่ะพี่อิงก่อน
ครับก็อินรับบทเป็นเต้าหู้หรือว่าคุณหมีนะครับก็เป็นปาฏิหาริย์จากหมีกลายมาเป็นคนแล้วก็เป็นตัวที่คอยคลี่คลายเรื่องราวต่างๆในเรื่องครับผม
อืม ครับในเรื่องต้องมีหมีตลอดเวลาไหมครับหรือว่าเราแปลงกายมาแล้ว
ก็จะมี แปลงกายมาแล้วผมก็ก็จะเป็น
อืม
อี พี หนึ่งนี่แหละที่จะบอกเลยว่าแปลงกายมาได้ยังไงครับ
ครับอ่ะฝากส่ง
ครับผมผมเฟิร์สนะครับก็รับบทเป็นเกณฑ์สิทธิ์ครับในเรื่องก็จะเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของนัทนะครับก็จะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือ
อืม
คอยแก้ปัญหาแล้วก็ให้คำปรึกษากับเพื่อนครับ
ครับจอร์จละครับ
ส่วนผมก็จริงๆชีวิตจะค่อนข้างตรงข้ามกับเกณฑ์สิทธิ์เลยคือเขาจะเกิดมาในครอบครัวที่แบบเข้าใจ
ใช่
perfect แบบไม่มีปมไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยส่วนผมก็คือตรงข้ามมาเลยจะมีปมตั้งแต่เด็กโดนพ่อทำร้ายแม่ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยครับจน โตขึ้นมาก็เหมือนฝังใจมาก็เลยกลายเป็นคนที่แบบค่อนข้างมีปมเรื่องความรักความเชื่อใจใครอะไรเงี้ยครับผม
ครับคุณตี
ครับตีก็รับบทเป็นสองนะครับก็ในเรื่องเนี่ยเราก็จะเขาเรียกว่าเป็นตัว happy happy อ่ะสดใสร่าเริงนะครับเป็นตัวที่ทำให้เออหลายๆตัวมี
ครับ
energy ที่ที่ดีบวกขึ้นนะครับผมแล้วก็ตามจีบเอ่อคนริมซ้ายนะตลอดเวลาใช่ตามจีบเขาเพราะว่าเขาสวยมากเขาก็แบบว่าไม่ไม่ยอมไม่ยอมรับรักเราสักทีนะครับผมก็ตามเกือบทั้งทั้งเรื่องเหมือนกันครับผม
เออ
คุณจีบอกสื่อเลยเหรอ
ครับแล้ว
ครับผมก็ยูโดครับรับบทเป็นตาทานตัวละครตัวนี้ก็จะมีความใช้คำว่าเป็นเป็นความลับดีกว่า
ไม่รับเราเธอบอกไปเธอเป็นรักเธอเธอเป็นรักแรกของพีระนัท
อ่าเป็นรักแรกของพญานาคครับผมก็จะเป็นเหมือนตัวสำคัญที่ว่าทำไมถึงทำให้หมีกลายเป็นคนได้ครับผม
อ่
อ่
เอ
ก็
า
ก็อยากให้ลอง
อ
า
ติดตามดู
เกี่ยวพันกันยังไง
มันจะเกี่ยวพันกันยังไง
ไม่ โดนี่คือเรื่องจบ
ใช
จริง
ก่อนเลยใช่ไหมครับ
่
ใช่ครับผม
อ่าใช่ครับ
คือยูโดอ่ะครึ่งเรื่องแรกอ่ะนอนตลอด
คือถ้าไม่มีผม
นอนทั้งเรื่อง
เราจะเห็นยูโดขยับใดๆเลยนอนตลอดจนกว่าจะครึ่งเรื่องหลังยูโดถึงขยับตัว
ใช่ครับ
ครับ
ก็ลอง
แต่นะครับอ่ะต่อกันได้ครับ
เออลองให้ติดตามดูครับว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญยังไงในเรื่องครับผม
เออ
ครับแต่เรื่องนี้ตีน่าจะถนัดสุดเพราะตีเคยเล่นซีรีส์วายมา
ก็อยากจะ
วาย
แล้วอะไรอย่างงี้เพื่อนๆขอคำปรึกษาเยอะไหมครับตี
เอ่อก็เอ่อมี ก็จริงๆเพื่อนๆเก่งอยู่แล้วครับใช่เพื่อนเก่งอยู่แล้วครับแต่ว่าเอ่ออย่างคู่คู่ตีเองเนี่ยก็เวลาเข้าคู่ใหม่ๆก็จะมีเกรงๆกันบ้างเพราะว่าเฟิร์สเองเขาไม่เคยเล่นวายอ่าตีก็บอกว่าอ่าเฟิร์สอยู่เฉยๆเดี๋ยวตีจัดการเอง
อ๋อ อืม เออ
เดี๋ยวตีจัดการเองตีก็ลุกเขาหนักมาก
แน่นอนแน่นอน
ลูกพี่ลูกพี่
แล้วแล้วก็เราก็จะได้ moment จริงตรงที่ว่าเขาเขินจริงครับผม
ครับแล้วคู่เราล่ะครับพี่กระจก
ครับ
เออ
คือตอนแรกมันก็
ใหม่ครับแต่ว่าเราเจอรับน้องไปครับผมก็อ่
ใช่
รับน้องคือยังไงครับ
า ซีนแรกๆเลยครับเราจูบกันไป
คือป้าแจ๋วด่าหรือเปล่าครับหรือไง
จูก็ไปสอง
สอง
สอง
ชั่วโมง
ชั่วโมง
ชั่วโมง เหมือนเป็นการละลายพฤติกรรมไปเลยในซีนนั้น
เออ
หลังจากนั้นก็คือ
ไหลลื่นเลย
ไม่มีอะไรเลย
สบาย
ครับ
สองชั่วโมงแบบสองชั่วโมงจริงๆแบบไม่ได้เวอร์เลยครับคือสองชั่วโมงเลย
ไม่มีความเกรงความเขินความอายกันไหมเพราะเรา
ไม่มันอย่างนี้คือเด็กอ่ะเด็กๆทั้งสองคนนี้ไม่เคยไม่เคยจูบกันเลย
อืม
แล้วพอมาจูบเนี่ยเขาก็จะระวังไปหมดแล้วเราก็บอกว่าเธอไม่ต้องเอาแบบดูดดื่มแบบว่าลากไส้กันออกมาอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะระวังพอระวังปั๊บมันก็ไม่ธรรมชาติที่มันก็เลยต้องมีการตกแต่งเรื่อยๆในการจูบเนี่ยคือเราต้องบอกว่าประมาณแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยใช้เวลาช้ากว่าจะเข้าที่เนี่ยรวมทั้งกล้องที่ต้อง dolly นู่นนี่ต่างๆนานา จนท้ายสุดภาพก็เลยจูบสวยคือตอนแรกจูบไม่สวยเลยเหมือนเอาปากไปชนกันเอาฟันไปชนกันอะไรเงี้ยไม่มันไม่น่าดูอ่ะเพราะเขาที่เขาไม่เคยทำ
ครับ พี่เต๋อมีเล่นแทนไหมมีเล่นแทนก่อนไหมครับ
ไม่มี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 
น้องอินบอกพยักโห
นี่ครับเขาชอบเขา
ไม่
ป้าแจ๋ว
ชอบเขาชอบ
ชอบ
ป้าแจ๋วเขาจะบล็อกบล็อกฉากเตียง
ไม่ชอบคือพี่พี่ไม่ชอบสายเด็กๆพี่ไม่ชอบสาย
ป้าแจ๋ว
อ๋อ
เด็กๆพี่จะไม่เล่นแทนในกรณีเด็กๆ
ป้าแจ๋วลองกับพี่ภู ป้าแจ๋วลองกับพี่ภู
เดี๋ยวน้องๆเสียใจนะครับ
เออ เออไม่พี่จะไปลองกับพี่ภูพ่วงกับพี่
ใช่
อ่ะอยากให้น้องๆแล้วกันฝากถึงความสนุกของละครเรื่องนี้ที่จะ on air เร็วๆนี้ครับ
ให้พี่จำก่อน
ครับผมไงก็ขอฝากละครมันใกล้จะ on air มากๆแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนก็รอมานานเหมือนกันเพราะว่าเรานักแสดงก็ทำงานมานานเหมือนกันจนถึงตอนนี้เราเป็นนักแสดงเองก็อยากดูเหมือนกันเพราะฉะนั้นไงก็ขอฝากติดตามละครเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์ด้วยนะครับ
อืม
ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองทุ่มยี่สิบ ช่อง
สามกดสามสิบสามครับ
ครับผม
อ่ะอีมีจะขอบคุณอะไรแฟนคลับไหมเพราะว่าละครยังไม่ทันได้ on air แต่เขาก็จิ้นกันแล้วแล้วก็แบบมีคน support อะไรอย่างนี้
อืมก็
มาอะไรอย่างนี้ด้วย
ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณแทนแฟนคลับพวกเราทุกคนเลย แล้วก็อยากจะให้ติดตามกันเป็นละครเรื่องแรกที่อินเห็นแล้วรู้สึกว่ามันสร้างความเข้าใจระหว่าง แอล จี บี ที คิว กับครอบครัว เพราะฉะนั้นมันดูได้ตั้งแต่ผู้ใหญ่ครอบครัวถึงทุกๆคนเลยครับ อยากอยากจะให้ดูเรื่องนี้จริงๆครับ
อืมน่าจะ
แล้วก็อันหนึ่งก็คืออยากจะฝากบอกว่าจริง ๆ แล้วอะละครเรื่องเนี้ยใครๆอาจจะคาดหวัง แต่เราไม่ได้คาดหวังว่าดูแล้วจะ
ไม่ใช่คาดหวัง
จิ้นฟินอะไรอย่างนั้นนะเราดูแล้วมีความรู้สึกว่าอยากให้คนดูทุกคนมีความสุขกับละครเรื่องนี้
โต
แล้วก็ได้อะไรที่เราสอดแทรกเข้าไปในเนื้อหาสำคัญบางอย่างที่เราแอบนะเราไม่บอกตรงๆ แล้วแอบแทรกเข้าไปอยู่อยู่อยู่ในเนื้อละคร แล้วก็ถ้าชอบ ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์สองทุ่มยี่สิบใช่ไหม
ใช่ครับผม
ดูทางช่องสามกดสามสิบสามปั๊บเนี่ยถ้าจบปั๊บอยากดูซ้ำมีอีกสองช่องทางคือเธอก็ไปกดที่ Channel ทรี Plus อ่าก็จะได้ดูอีกในคืนนั้นเลย
อืม
และถ้าเป็นสมาชิก Netflix คุณจะได้ดูใน Netflix ในคืนนั้นเหมือนกัน
เหมือนกัน
และถ้าอยู่ต่างประเทศไม่ต้องตกใจ เพราะว่า Netflix ของเราที่ออนไปเนี่ย ยี่สิบห้า ประเทศทั่วเอเชีย ถ้าอยู่ที่ญี่ปุ่นอาจจะดูทาง Netflix ไม่ได้ขอให้อยู่ทาง U-Next คุณจะได้ดูแน่นอน
เรียกว่าละครเรื่องนี้ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยใช่ไหมครับเพราะไม่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวด้วย
อืม ใช่ใช่ใช่และที่มีคนเคยมาถามว่าอุ้ยมันเกี่ยวกับเรื่องการเมืองอะไรไหมอ่ะการเมืองมันเป็นเรื่องของอุปนิสัยของตัวละครในครอบครัว
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้เราไม่ได้อ้างอิงไปทางการเมืองไปทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือนู่นนี่มันเป็นความคิดส่วนตัวของตัวละครในครอบครัวเท่านั้น แล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามาถึงยุคนี้แล้วอ่ะ ตัวละครที่เป็นนัทอ่ะก็เป็นตัวแทนของของของเด็กๆยุคนี้ ตัวละครของเต้าหู้เป็นตัวแทนของคนที่อยู่ในระหว่างคนยุคเก่าและยุคใหม่ คือเต้าหู้เนี่ยจะอยู่ในระหว่างแม่แล้วก็แล้วก็ลูกชายคือนัทเพราะฉะนั้น มันเป็นการดูละครเพื่อจะถมช่องว่างระหว่างวัย
อืม
ทำให้เกิดความเข้าใจกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราเลยบอกว่าละครคุณหมีปาฏิหาริย์มันน่าจะมากกว่าละครวายคือไม่ใช่เป็นละครวายที่ดูแล้วจิ้นจิ้นกันเฉยๆ แต่ให้อะไรบางอย่างที่เก็บได้ก็เก็บ เก็บไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เก็บไม่ได้ก็ก็สนุกกับการจิ้นจิ้นไป แต่ถ้าเก็บได้ก็ให้เอาไปมองรอบๆตัวเราเอง เอาไปใช้ได้บ้างอะไรแบบนี้ครับ ถ้าเอาไปใช้ได้จริงๆเนี่ยเราจะมีความสุขมาก เพราะว่าการที่ทำละครเรื่องนี้มาเนี่ยมันคือการทำมาเพื่อให้ดูทั้งสนุก แล้วก็มีอะไรบางอย่างมีสาระบางอย่างเก็บกลับไปด้วย
อ่ะน้องๆยูโดมไหมฝากสักนิดนึงแบบเพิ่มเติมจากป้าหรือว่าป้าพูด
โอ้ป้าพูดไปหมดแล้วครับ
เรา
มาพูดดีได้ไง
เราเป็นตัวสำคัญไงเปิดมาก็ต้องเจอ
เราเป็นตัวสำคัญ คือก็อย่างที่ป้าบอกนะครับว่าคือเรื่องนี้มันเป็นของทุกช่วงวัยจริงๆแล้วคือ
ครับ
เราจะเห็นคือถ้าเราดูแต่แรกเนี่ยเราจะเห็นว่าปัญหาของระหว่างครอบครัวที่แบบมีลูกที่เป็น แอล จี บี ที คิว มันเป็นยังไง แล้วเขาจะค่อยๆคลี่คลายค่อยๆแก้ปัญหาค่อยๆมีความเข้าใจกันยังไง ก็ ถ้าดูไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าทุกคนจะได้ข้อคิด แล้วก็ได้เข้าใจ ในสถานการณ์ของ ความเป็นจริงมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็อยากจะให้ติดตามแล้วก็ สนุกไปกับมันครับผม
แอบเสริมอีกนิดได้ไหม
ได้
ก็คือมันจะมีตัวละครที่เป็นตัวละครหน้ามหัศจรรย์มีหลายคนบอกตายแล้วมันดิสนีย์จังเลยอะไรเงี้ยคือมันมีตัวละครที่เป็นเฟอร์นิเจอร์พูดได้ ก็เลยคิดว่ามันเป็นละครสำหรับเด็ก จริง ๆ แล้วละครเรื่องนี้ไม่ใช่ละครสำหรับเด็กเล็ก ๆ แต่ว่าถ้าเด็กๆจะดูก็ดูได้เป็นบางช่วงบางตอน แล้วก็ระหว่างที่ดูเนี่ยน่าจะมีผู้ปกครองคอยดูอยู่ด้วย และคอยอธิบายให้ความเข้าใจกับเด็ก ๆ ก็จะสนุก แต่บางช่วงบางตอนก็ปิดตาเด็ก ๆ หรือไล่เขาไปนอนก่อนก็ได้อะไรแบบเนี้ย
ช่วงไหนครับที่ต้อง
ช่วงไหนเหรอครับ
ก็มีหลายหลายช่วงอยู่มันช่วงเธอสองคนนั่นแหละ
ตอนนี้เด็กรับได้แล้วครับป้าแจ๋วดูได้หมดแหละ
จริงเหรอ ก็หวังหวังเนาะหวังว่าหวังว่ามันจะสร้างความเข้าใจที่ดีกับระหว่างพ่อแม่กับลูกๆที่เป็น แอล จี บี ที คิว
ครับโอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
เสร็จสักนิด